สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเสนอซิ่นเข็นหาดเสี้ยวนะคะ เป็นซิ่นเข็นที่มีสีแบบโบราณเลยนะคะ เป็นสีออกเขียวขี้ม้าเข้มๆนะคะ ที่สมัยก่อนชอบใส่กันประมาณสีนี้เลยนะคะ เป็นซิ่นเข็นหรือซิ่นปั่นไกรนะคะ มีลายผ้าที่เป็นเอกลักษณ์คือการขึงเส้นด้าย การบิดเส้นด้ายสองสีมาเป็น เส้นเดียวกันนะคะ แล้วจึงทำการทอ เพราะฉะนั้น ลายผ้าที่ได้เนี่ยก็จะเป็นลายผ้าแบบคล้ายๆหินอ่อนนะคะ เป็นลายเอกลักษณ์แบบนี้เลยนะคะ เขาเรียกว่าซิ่นเข็นโบราณของบ้านหาดเสี้ยวนะคะ มีกันมาตั้งนานแล้วนะคะ สมัยก่อนนิยมใส่กันมากเลย เราต่อด้วยเชิงตีนจกไหมสองสีนะคะ เป็นไหมยกทอยกดอกสองสี เป็นสีโบราณเลยนะคะ เป็นไหมเงางามมากนะคะ อันนี้เป็นเชิงนะคะ ต่อกับซิ่นเข็นนะคะ เป็นซิ่นแบบ สไตล์โบราณเลยนะคะ ซิ่นเข็นสีเขียวขี้ม้า เขียวเข้ม เขียวอ่อนเรามีนะคะ แล้วเชิงก็จะเป็นเชิง ตีนแดงอย่างนี้นะคะ เป็นเส้นไหมนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีความเงางาม ตัวซิ่นนี่ก็ใช้เส้นด้ายพิเศษทอนะคะ จะมีความแข็งแรงมากเลยนะคะ ใช้เส้นใหญ่กับเส้นเล็กบิดเกลียวแล้วถึงทำการทอนะคะ ทนต่อการซักนะคะ ตัวนี้จะแข็งแรงมากเลยนะคะ ผ้าทอมือข้อดีของผ้าทอมือคือมีความแน่นแล้วก็แข็งแรงนะคะ ด้วยเนื้อผ้า และก็สีสันนะคะ อันนี้เป็นเสน่ห์ของงานทอมือนะคะ ผืนนี้จะอยู่ที่ราคา 3,500 บาทนะคะ เพราะว่าตัวซิ่นเราทอเส้นด้ายพิเศษเลย มีความแข็งแรง มีความหนาทนทานนะคะ ตัวซิ่นนี่นะคะ แล้วก็ ตรงเอวซิ่นนะคะ ก็จะมีการด้นมือนะคะ การเดินเส้นแบบไข่มดนะคะ ดูแนวรวมนะคะ เป็นซิ่นสวยมากเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 3,500 บาทนะคะ เป็นเชิงไหมนะคะ เป็นเชิงไหมนะคะ ทักทายกันมาได้ที่หน้าเพจนะคะ ร้านบานเย็นผ้าทอนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยนะคะ ตำบลหาดเสี้ยวนะคะ เชิงนี่สวยงามมากเลยค่ะ เชิงจะโดดเด่นนะคะ แต่ละผืนก็จะต่างกันไปนะคะว่า เชิงไหนเป็นลายอะไรบ้าง อันนี้จะเป็นลายน้ำอ่างนะคะ เชิงสวยงามมากเลยค่ะ สีโบราณนะคะ สวยสง่างามเชียวค่ะ อันนี้คือสีเขียวขี้ม้านะคะ อันนี้ก็เขียวขี้ม้าเหมือนกันแต่จะอ่อนมานิดนึงนะคะ จะเป็นสไตล์เขียวอ่อนนะคะ เป็นเชิงเป็นตัวซิ่นเข็นเหมือนกันนะคะ ซิ่นเข็นหาดเสี้ยว เป็นลายผ้าที่เป็นเอกลักษณ์เลยนะคะ ลาย เขาเรียกว่าปั่นไกลนะคะ บิดเกลียว ระหว่างเส้นด้ายสองสีบิดให้เป็นเส้นเดียวนะคะ แล้วถึงทำการทอ เนื้อผ้าที่ออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จะเป็นลายผ้าที่เป็น แบบนี้เลยนะคะ แบบเกลียวนะคะ ให้ดูเป็น ทั้งผืนนะคะ สีนี้ก็สวยนะคะ จะสีอ่อนลงมาอีกนิดนึง เอวซิ่นก็จะมี การด้นหัวซิ่นนะคะ เชิงก็จะมีความคล้ายกัน สีก็จะซอฟลงมาอีกนิดนึงเพื่อให้เข้ากับตัวซิ่นนะคะ ซิ่นเป็นสีเขียวอ่อนนะคะ ตัวซิ่นนี่แข็งแรงมากเลยนะคะทอ แบบใช้ได้พิเศษทอมีความแข็งแรงทนต่อการซักนะคะ ต่อด้วยเชิงที่เป็นเส้นไหมนะคะ เส้นไหมแบบโบราณสวยงามนะคะ ผืนนี้สวยงามมาก นะคะ อยู่ที่ 3,500 บาทนะคะ ทักทายกันมาได้นะคะ สีสันก็จะแตกต่างกันนิดๆนะคะ อันนี้ก็ เป็นเชิง นะคะ อันนี้ก็จะอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้สีก็จะใกล้เคียงกันอีกนิดนึงจะเข้มขึ้นมาอีกหน่อยนะคะ สีจะอยู่ประมาณนี้นะคะ เป็นงานของหาดเสี้ยวโดยตรงเลยนะคะ ทอมือล้วนๆนะคะ ลายผ้าก็เป็นเอกลักษณ์นะคะ เรียกว่าซิ่นเข็นหาดเสี้ยวนะคะ ใช้ได้เส้นใหญ่ ทอลายผ้าก็จะเข้มขึ้นนะคะ เป็นลายผ้าที่มีลายในเนื้อผ้าเลยนะคะ สวยงามนะคะ ตัวนี้เป็น ลายโบราณแล้วเชิงก็จะเป็นเชิงไหมนะคะ สีทอง สวยงามมากเลยนะคะ เชิงไหมนะคะ สีสันก็จะแตกต่างกันนิดนึงเห็นไหมคะ สีอ่อนสีเข้ม นี่นะคะ จะมีความเข้มความอ่อนต่างกันนิดหน่อยเรื่องตัวซิ่นนะคะ เชิงก็จะมีความคล้ายคลึงกันนะคะ อยู่ประมาณนี้ นะคะ เป็นงานมือนะคะ ผืนต่อผืนนะคะ เป็นงานสไตล์ของหาดเสี้ยวแล้วนะคะ เด่นตรงเชิงนะคะ เชิงนี่สวยมากเลยค่ะ เป็นเชิงไหมนะคะ เป็นเชิงไหมยกดอกสองสีนะคะ เงางามใช่ค่ะ ทักทายกันมาที่หน้าเพจก็ได้นะคะ ร้านบานเย็นผ้าทอนะคะ เชิงสวยงามนะคะ 3,500 บาทนะคะ